รูปของลูกหลานทุกคนไว้ที่นี่นะคะ เราจะมารีวิวเค้กวันเกิดของคุณยายกันนะคะ อะไรนะ ค่ะ
คุ้มมากเลยค่ะ ทั้งกินที่นี่แล้วเอากลับบ้านด้วย
เป็นซานตาคลอสเห็นไหม
ซานตาคลอสเออ
ทีมทีมแดงเขียวไง
บ็อกเกอร์ได้เลือกของชำร่วยให้ตัวเอง เป็นสีชมพูสีประจำรายการนะคะทุกคน
เขาเรียกไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอ้ำนะคะ ทางช่องมินอาทีวีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาวิ่งเล่นกันที่บ้านคุณยายค่ะ เย้ พบกับมินอาทีวีนะคะ วาไรตี้เพื่อเอ่มสาระบันเทิงและไร้สาระนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมินอาก็ จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะพบเด็กงองแงในรถกับคุณแม่หนึ่งอัตรานะคะ เดี๋ยวเด็กพร้อมแล้วเด็กก็จะมาเล่นกับเรานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ เราก็จะมีรถญาติจอดอยู่มากมายนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำคอนเทนต์ทันใดนั่นเอง <laughs> รถจอดเรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ
คุณยิ้มสองคลิปเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราเจอแฟนคลับของเราแล้วก็
จ้าเอ อวัด โอ้โอ้มันดังคลิป
เราเจอแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ของเรานะคะ
จ้าไอ้บ้านครับโอ้ผมดังคลิปมาครับคลิปโอ้ผมผมผมชอบคลิปสองคลิปมากครับมีไหนอ๋อคลิปอะไร
อ๋อคลิปสองคลิปสองคลิปล่าสุดคลิปอะไรคะ
คลิปอะไรคะ คลิปอะไรลุง
ค่ะทุกคนกลับมาพบกับมินอาทีวีนะคะ
คลิปอะไรอ่านดิ
โอ้โห
สำหรับวันนี้เราอยู่
โอ้ อันนี้เลยนะคะ
อัน
อันนี้เลยนะคะใช่แล้วค่ะ
นี้เลยนะคะ ออกมันออกจอไหนอะ
เอานี้นะคะ
อ๋อออกทีวี
คนหนึ่งนะคะ
นะคะ วันนี้นะคะ เสื้อสวยนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็เสื้อสวยนะคะ ทุกคนแมทช์กันหมด พี่สาวเรานะคะ อันนี้น้องสาวนะคะ ก็เสื้อสวยนะคะ อ่ะคนนี้นะคะ คนนี้ก็เสื้อสวยค่ะ ตอนนี้หน้ากำลังสวยสดใสนะคะ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ก่อนนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นไมโครโฟนนะคะ ยังไม่ได้วอร์มเสียงเลยอะยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเลยอะทำไงดีวะ ส่วนดีเจประจำวันนี้นะคะ ก็คือ บัสเองครับ
ครับ
อาม่าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไอรันเก้าสิบสองน่าจะเก้าสิบปี
อ๋อประมาณเก้าสิบเนาะ แสงสวยมากเลยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว ใต้ผ้าอันใหญ่ด้านหลังของดิฉันเองนะคะ ใครทำคอนเทนต์ได้มากเวอร์พูดบ้าอยู่คนเดียวขนาดนี้อายเขาไหมเนี่ยไม่มีใครมองเราเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แต่ทุกคนจะต้องเข้าไปดูคลิปของเรานะคะ อันนี้คือ เอ่อผ้าใบผืนใหญ่นะคะ ได้รับการ เอ่อ อะไรนะ รวบรวมรูปของลูกหลานทุกคนไว้ที่นี่นะคะ ที่ที่ เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ ทะเลที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้จ้ะ รูปนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปที่ เรามาถ่ายกับคุณยายค่ะทุกคน แบบ birthday cake ที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ทุกคนใส่เสื้อสวยค่ะ เสื้อของคุณยาย <laughs> ตอนนี้นะคะ คือเสื้อที่ เอ่อช่างประจำตัวของคุณแม่ของคุณยายตัดให้ซึ่งก็คือแม่ของฉันเองนะคะพูดผิดพูดถูกส่วนเสื้อที่ดิฉันใส่อยู่ ตัดเองค่ะที่รักตัดเอง <laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับแม่ครัวใหญ่ประจำวันนี้นะคะ <laughs>
เราไม่ได้อยู่เมืองทองธานีแต่อย่างใด
กุยช่ายนะคะ ทุกคนแล้วก็มี เอ่อ เต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีไส้ไส้กรอกนะคะ หรือเรียกว่าห้อยจอนะคะ ทุกคนแล้วก็มี เอ่อ อะไรนะ ไส้กรอกอีสานนะคะ มีเค้กกล้วยหอมอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีขนมตาลนะคะ ทุกคน มีลอดช่องด้วยค่ะ แล้วก็มีขนมตาลนะคะ ทุกคนแล้วก็กะหรี่พับค่ะ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นผลไม้และพวงมาลัยอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นร้านส้มตำนะคะ ทุกคนมีครกครกปลากับครกธรรมดาด้วยนะคะ ดูในส่วนของมะละกอและ มะเขือเทศนะคะ ทุกคน
อยากหนูอยากกินส้มตำ
เต็มมากค่ะ
แล้วอะไรเอารสชาติ
จอกแจ๊ก หน้าของฉันคือ แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ ทุกคนกระมังล้างชามอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนอันนี้คืองาน
ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทานอาหารเอ่อสบายๆกันไปก่อนนะคะ ก็จะมีเพลงเปิดให้ฟังสบายๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ่อในช่วงประมาณเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะก็จะเอ่อ รวมตัวกันถ่ายรูปกับอาม่าม่วยนะคะ
ครับ รออาม่าเป่าเค้กครับตอนเที่ยง
ค่ะร่วมกันร้องเพลงวันเกิดให้อาม่าม่วยค่ะ
ครับ
จะเป็นเอ่อรับของชำร่วยจากอาม่า
อ่า
ของเล็กๆน้อยๆมา
ตามกระเช้าต่างๆนะคะ
ให้กับอาม่าก็ ก็
อาโปยิ้มเยอะๆอาโปก็เป็นงาน <laughs> อาโปก็เป็นงาน ทุกคนกินข้าวกัน อืม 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 พะโล้ดีมากอ่ะ ไก่ทอด อื้อหือขึ้นมาจากกระทะร้อนๆค่ะทุกคน คุณดูจะบอกว่าผสมกันในปากรีบๆลกๆค่ะ เดี๋ยวทำคอนเทนต์ต่อนะคะ อืม ก็ดีค่ะ หอม อืม เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
โอ้
โอ้โอ้ ตอนนี้นะคะเรากำลังโดนเด็กอ้อนอยู่ค่ะหนึ่งอัตรา หลังจากที่เราไปทานอาหารมานะคะ ทุกคนกลับมานะคะ ทุกคนมีอาหารลงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อันนี้คือต้มยำอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน
ฮะเทไปแล้วอาจารย์
เพราะว่าปลาอะไรสักอย่าง เพราะว่าคนเอาเนื้อไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือมีการผัดหมึกกระเทียมเพิ่มนะคะ
ล้วนล้วน
แล้วก็อันนี้มีเป็ดมาเพิ่มนะคะ เมื่อมีเมื่อกี้ไม่มีเป็ดนะคะ ในส่วนของรีวิวอาหารในวันนี้เราขอเสนอไก่ทอดค่ะ กรอบทอดกรอบใหม่อร่อยมากเลย เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็พะโล้ก็อร่อยมากค่ะ ทุกคนดูแม่ดิฉันแม่ดิฉันกินใหญ่ มีลูกชิ้นมาลงใหม่ค่ะ ทุกคนลูกชิ้น โอ้ย แกปลากิมปลากริม แกอิ่มแล้วทำไงดีวะ เอากลับบ้าน
จ้าจ้า จ้าไม่มีใครเห็นเลย
ทุกคนด้านนี้คือหอยทอดนะคะกะหรี่พับนะคะอ้าวเปิดด้านนี้ปะอ๋อเปิดตรงนี้ค่ะเสลอค่ะ มีกระดุมนะคะ เฮ้ยทำผู้ดีมากเลยอะค่ะ มีกระดุมนะคะ มีความแบบเปิดมงเปิดม่านอะไรกะหรี่พับขนมตาลแล้วก็อะไรนี่นะคะ แกงกับบุฟเฟ่โรงแรมอะสุดยอดค่ะ แกคือมันดีอะคือมันดีมากฉันบอกเลย ในส่วนของไก่ทอดและก็กะหรี่พับนะคะ ก็ยังคงทอดต่อไปนะคะ อันนี้แม่ครัวกิติมศักดิ์นะคะ มาช่วยงานตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
วันนี้ปักกิมไข่เต่าค่ะ
ปลากิมไข่เต่ามาจากไหนคะ
จะจากบ้านอาโผอ้วนค่ะ ยายของเราค่ะนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เอาผักกิมไข่เต่ามา
บ้านอาโกอ้วนนะคะ
ลองชิมให้ดูนะคะ
อร่อยไหมคะ ลองชิมนะคะ นี่ออกทีวีนะคะ ออกช่องมินอาทีวีนะคะ
ได้ค่ะ หวานเค็มอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้น่ากินมากค่ะ
หวานไม่มากค่ะ
อ่า
ตัวหนึบหนับเลยค่ะ
โอ้โห กินสวยๆนะคะ <laughs> ขำถึงกับขำ ดูนะคะ หลังจากกล้องไปแล้วนะคะ ยกซดนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ไข่ขำอะ
ทีละ อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยจะต้องยกสดยกสดนะคะ
ช้อนช้อนมันเล็กนี่นะคะ
มันไม่สะดวกค่ะ ฉันสะดวกแบบนี้ <laughs> ในส่วนของน้องสาวของเรานะคะกำลังจะทำคอนเทนต์ชิมบราวนี่นะคะ
อันนี้บราวนี่จากบ้านบันนี่ดอกค่ะ
อ๋อ บ้านมันนี้ดอก เป็นยังไงบ้างคะ
บอกว่าเป็นบราวนี่โทชี่แบบดีมากเข้มข้น
อ๋อ
ไม่หวานมาก
อ๋อ อันนี้
ตามไปสั่งกันได้นะคะ
อันนี้นะโอโน่อบเองนะ ว้าว ตามไปสั่งได้ที่
เอ่อร้านบันนี่ด็อกค่ะ ไอ จี บันนี่ด็อก
โอเคดอก เดี๋ยวเราต้องชิมบ้างแล้วอ่ะ อันนี้คือ อิ่มแล้วอ่ะแกแล้วว่าเก็บกลับบ้าน <laughs> นะคะ เป็น อัลมอนด์บราวนี่ของบ้านปันนี่ด็อกนะคะ นี่นะคะ มีเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ทางด้านนี้นะคะ พะโล้บ้านอาหยีต้มใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
อร่อยมากเลยค่ะ ได้ชมแล้วก็ชิมไปแล้วค่ะ ได้ชิมแล้วก็ชมไปแล้ว วันหลัง
แก่แก่แล้วว่าว่าจะลาลงแล้วเดี๋ยวทำให้ปีใหม่ครั้งดีวะ
เฮ้ย ไม่ได้ต้องทำอีกอร่อยค่ะ
แม่แกก็ไม่อร่อยเหรอ
อะไรนะคะ
ที่แม่ทำไม่อร่อยเหรอ
แม่ทำไม่อร่อยค่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายทอดวิชาก่อนนะคะ
ได้ได้ปีใหม่นะมาเปล่าปีใหม่
มามามา
เออปีใหม่มาทำก่อนปีใหม่นะ
โอเค
เออโอเค
หมดแพ็คของกลับบ้านนะคะ แกเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะหยิบ ไม่มีใครรู้ว่าเราเอาอะไรกลับบ้านนะคะทุกคน เราจะหยิบทีละชิ้นสองชิ้นนะคะ จะได้ดูเนียนๆหนูนะ นี่นะคะ ทุกคนเราแอบเอาถุงของเรามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่มีใครเห็นนะคะ ว่าเราเอาหยิบใส่ถุง ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ คนดูเห็นทั้งประเทศเลยค่ะ อึ๊บ <laughs> เล่นเองขำเองนะคะ ทุกคน อันนี้คือความสุขของเด็กหญิงอ้วนนะคะ หยิบเสร็จแล้ว เอากลับเข้าไปเสร็จแล้ว ออกออกมาหยิบไม่ <laughs> ไม่มีใครเห็นเลยค่ะทุกคน เอาปลากิมด้วยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เอาทีละอย่างนะคะ เพราะว่าไม่มีมือ <laughs> ไม่มี ไม่มีใครเห็นนะคะ นี่เป็นถุงสมบัติของเรานะคะ ไหนวะ ไม่เป็นไรนี่ถุงหนู เราเจอกลุ่ม เด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะ
ต้องฝากกด subscribe ช่องดีดีบันนี่ด็อกด้วยนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นแบบชื่นช่องไว้ตรงนี้
ทีนี้วันนี้ด็อกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อตอนนี้กำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์แนวใหม่เกี่ยวกับจะไป cast เกมนะ ช่วงหลังนี้ก็เพิ่งจะพากดีทอยไปตอนหนึ่ง
อ๋อโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะ
สู้ๆนะคะ
คนในงานก็จะอายุประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณสี่สิบถึงหกสิบได้ไหมหรือห้าสิบหกสิบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วพอเวลาเราเปิดเพลงใช่ปะเราด้วยความอายุเราก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวเอามาใกล้ๆเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน
เป็น teenager เป็นแบบว่าอายุประมาณช่วงสิบแปดถึงยี่สิบต้นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ช่วงสิบแปดถึงยี่สิบต้นๆเราก็สิบแปดถึงยี่สิบต้นๆรีบสวมรีบสวมบทบาท
มามา
ก็สิบแปดแล้วเหมือนกัน
เราเราเป็นพวกเดียวกันโอเค แต่คือพอเรา
ได้พวกเดียวกันวัยเดียวกัน
เราจะเปิดเพลงครั้งหนึ่งอ่ะ ผู้ใหญ่เขาก็พออ่าเราจะพยายามเปิดเพลงแบบแบบ taste เราใช่ไหมแต่ทีเนี้ย
ใช่
เขาก็จะไม่อินแล้วก็อ่ะเราก็ฉีกไปเลยอ่ะ
เราก็ต้องสลับสลับ
แนวฝรั่งสากลไปเลยเขาก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจกันสรุปคือ
เออ
การอะไรจากพวกหนู
เป็นความลำบากของดีเจนะคะ เพราะว่าเป็นคนหลายวัยนะคะ
นี่ก็ได้เหมือนคล้ายๆร้านแบบร้านกลางคืนก็แบบเก็บแผ่นทิชชู่มายื่นให้ดีเจ
เออ เออ ทุกคนตอนนี้มีลานกิจกรรมสำหรับเด็กๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาอีนอนไปจับลูกโป่งฟองสบู่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปจับลูกโป่งกับอินออนกัน
พร้อมไหม พร้อมไหม
เออ เรานอน sleepover กันด้วย นานมาแล้ว นี่นะคะ เพื่อนเพื่อนวัยเดียวกันนะคะ ที่ฉันจำได้นะคะ ตอนความทรงจำที่ฉันนะคะ ไป sleepover บ้านโบอิงนะคะ ตอนนั้นโบอิงสามขวบนะคะ
แล้วก็ตอนที่ชิชามา sleepover บ้านฉันค่ะ ฉันห้าขวบค่ะ
ห้าขวบ
อุ่นไอแห่งรักแท้ ตักแม่ที่มอบให้ ได้แม่มองขาใด ดวงใจก็ถูกดูแล ที่อบอุ่น
อิ่มมาก
ค่ะ
คุ้มมากเลยค่ะ ทั้งกินที่นี่แล้วเอากลับบ้านด้วย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
บอกว่าถ้าปีหน้าใครสนใจนะต้องมา ถ้าเชิญแล้วแบบรับคำเชิญทันทีคุ้ม
พยากรณ์อากาศวันนี้เมื่อกี้นี้ฝนได้ตกลงมาแล้ว
เอาแล้วได้เวลานะครับ
ถ้าไปเนี่ยเสียพันหนึ่งถ้ากลับเสียสองพัน จะมองหน้าเลย แม่มองหน้าเลย
เสื้อสีแดงนะคะ เสื้อใหม่นะคะ ตัดโดยคุณแม่ของดิฉันเอง <laughs> โฆษณาเสื้อ
ดูสิอาม่าแต่งชุดอย่างซานตาคลอสเห็นไหม
ซานตาคลอสเออ
ธีมธีมแดงเขียวไง
เออ
เอาละเดี๋ยวปีใหม่ปีใหม่จัดงานอีกทีลูกหลานใครไม่มาอด
คุณยายเดินเก่งมากเลยจ้า
หนึ่งสอง
อ้าวท้ายอีกแล้วแม่มาท้ายแล้ว
บล็อกเกอร์ได้เลือก บล็อกเกอร์ได้เลือกของชำร่วยให้ตัวเอง <laughs> เป็นสีชมพูสีประจำรายการนะคะทุกคน
น้องเรียกไปแล้วอ่ะ
บล็อกเกอร์เป็นหลานนะคะ บล็อกเกอร์ได้เลือก สีที่
ใช่ใช่อ่าฝากให้อาจารย์ช้างหนึ่งผืน
เอ่ม สีที่เข้ากับช่องเรานะคะ
ฝนตกมาก
อันนี้นะคะ คุณพี่
นะ
คุณพี่ไปหยิบมารีบหยิบมาเลยค่ะ
สีชมพูฟรุ้งฟริ้งมาก
สีชมพูนะคะทำอะไรก็ต้องเป็นสีชมพูขนาดรูมาสก็
โอ๊ต
เป็นผู้หญิง
ยังเป็นสีชมพู
มา
หวาน
ใช่ค่ะ
รับจากอาม่าเร็ว
แต่บางทีก็แมน
วานรับไปแล้วโอ๊ตได้เลยครับ โอเค นี่ให้ไอ้พัดเนี่ย ไอ้พัดเอาสีเหลือง
วิดีโอ
แม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่า อ่า ไอ้รักไอ้รัก
追いかけられるだろう。今泣きそうで泣きそうで消えてしまいそうな時は。
願います。Je suis aimé, tu aussi, car rien n'est gratuit dans la vie.
สนุกไหมคะอาโหวันนี้
สนุกขอบคุณค่ะทุกคนทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดของคุณยายในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเล่นกับทุกคนนะคะในวันนี้นะคะ
แม่ไปแล้ว
ก็เริ่มจากลากันแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอเพียงปิดคลิปเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องมีนาทีวีเลยและดิดบันนี่ด็อก